สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมีคำถามถามเข้ามากันเยอะมากเลย หลังจากที่เราได้ทำคลิปเกี่ยวกับการอธิบายเรื่องของราศีไป ก็จะมีคำถามที่เป็นคำถามเชิงเรื่องของความรู้สึกความผูกพันหรือเรื่องเรียกง่าย ๆ ว่าความรักนั่นเองนะครับ ก็เข้ามาถามคำถามที่แบบว่าคือมีแฟนอยู่อะค่ะ แล้วอยากจะทำแบบเซอร์ไพรส์แฟน อยากจะเอาใจแฟนจะทำยังไงดีนะครับ วันนี้เราก็เลยรวบยอดมาให้เลยครับว่าวิธีการเอาใจนะครับ คนแต่ละราศีเราควรจะเข้าหาเขายังไงนี่พูดถึงการเอาใจนี่พูดถึงการแบบเขาเรียกว่าเริ่มต้นอยากจะไปจีบเขาเป็นแฟนด้วยนะ หรือว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะครับ เราต้องการเรียกว่าใส่ความหวานกันให้มากขึ้น หรือว่าวิธีการง้อแฟนนั่นเองคือบางทีอารมณ์แบบทะเลาะกันแล้วอยากจะง้อเขาต้องทำยังไงนะครับ ไปฟังกันในคลิปนี้เลยครับ มาถึงกันที่ราศีพิจิกนะครับ ต้องบอกก่อนว่าโดยพื้นฐานนะครับ คนราศีพิจิกอ่ะเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครเลย คือเป็นคนที่หวาดระแวงกลัวทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความที่อาจจะตอนเด็กถูกปลูกฝังมาแบบนี้ เจอเรื่องราวในแบบนี้ชีวิตมา คือจะตรงข้ามกับราศี พฤษภเลยราศีพฤษภคือมองโลกในแง่ดีมาก แต่ราศีพิจิกเนี่ยมองโลกในแง่ร้ายมาก ใช้คำว่าร้ายมากมากมาก คือเป็นคนที่หวาดระแวงกลัวระวังภัยระวังทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาระวังกลัวคนเข้ามาปอกลอกกลัวคนเข้ามาหาผลประโยชน์กลัวทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องความรักราศีพิจิกคือถ้ามีความรักแล้วถ้าเขาเคยอกหักมาก่อนเขากลัวการที่จะมีรักแบบเนี้ยที่มันจะซ้ำที่มันจะตอกย้ำเขาขึ้นมาอีกเหมือนกัน วิธีการราศีเอาใจราศีพิจิกผมบอกเลยต้องตื้อ ต้องเอาชนะใจด้วยเวลา ต้องใช้ก็คือปัดคือเขามีบาดแผลเขามีประสบการณ์เขามีเรื่องราวแบบนี้มันจนมันหล่อหลอมมาเป็นตัวเขาว่าเหมือนประมาณว่าถ้าคนเข้ามาแบบนี้มันคือต้องการแบบต้องถือแบบว่าสมมติคุณจะจีบราศีพิจิกเนี่ยก็อาจจะมีคนมาจีบเขาเยอะแหละแต่เขาก็รู้แล้วว่าคนสไตล์เนี้ยเข้ามาแล้วก็คือก็หวังเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้จริงจังกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะปิดเขาก็คือเหมือนเขาปิดตัวเองอ่ะคือจะบอกว่าคือเขาไม่ได้เปิดโอกาสเลยไม่ได้ปิดหรอกแต่ไม่เปิดเลยมากกว่าเพราะฉะนั้นคุณต้องตื้อหนักมากใช้คำว่าตื้อหนักมากตื้อจนกว่าเขาจะเหมือนเพลงของใหม่เจริญปุระเก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้อะไรประมาณนี้นะครับที่เขาบอกว่าเหมือนแบบไม่เจอแล้วคือปิดฝังปิดตายไปแล้วแล้วก็มาเจออะไรมานี้คือนี่คือราศีพิจิกจะจีบราศีพิจิกต้องตื้อแล้วต้องแสดงความจริงใจอ่ะสูงๆจริงใจมาก สูงๆแล้วใช้และที่สำคัญคือเวลาเขาเรียกว่าความสม่ำเสมอครับความจริงใจความสม่ำเสมอในการทำผมว่าชนะใจได้ไม่ยากครับคนที่มีคู่อยู่แล้วคุณต้องรู้ว่าราศีพิจิกไม่ชอบให้คุณทำอะไรไม่ชอบอะไรไม่ชอบอย่างไหนแล้วคุณอย่าทำจบแล้วคุณจะอยู่กับเขาได้ดีวิธีการเอาใจคือไม่ทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบไม่ทำในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ นะครับนี่คือวิธีการเอาใจ ถ้าอยากจะเซอร์ไพรส์ก็ ราศีพิจิกมีดีอย่างหนึ่งมีดีเรื่องของความหลัง เขาเป็นคนที่จำความหลังได้ดี ถ้าคุณพาเขาไปรื้อฟื้นความทรงจำที่ดีๆ ในที่ที่เขาเคยไปอ่ะเขาจะรักคุณมากนะ อันนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลพิเศษนะครับคือผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่หนึ่งไหมเขาเรียกว่าย้อนวันวานเก่งอ่ะย้อนความหลังเก่งแต่ที่ความที่เขาผูกติดกับอดีตไงเขาเป็นคนที่คือราศีพิจิกเป็นคนที่ก้าวไปข้างหน้าได้ยาก เขาจะอยู่กับอดีตอยู่กับอดีตอยู่กับความหลังอยู่กับวันวานของเขาเพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณสามารถดึงตรงนี้ดึงวันวานดึงอดีตที่ดีๆดึงอะไรที่ของเขาขึ้นมาได้เนี่ยเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เขามากมันเป็นอะไรที่ช่วยกัน เรื่องของความสัมพันธ์ได้ดีมากครับสรุปเลยก็คือก็ราศีพิจิกครับเป็นคนที่ระวังตัวสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเข้าไปหาเขาอะผมบอกเลยต่อให้คุณไปเปิดว่าเขาจีบอะเขาก็ไม่ให้คุณจีบหรอก เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าต้องตื้อต้องใช้ความพยายามความสม่ำเสมอและเรื่องของต้องใช้เรื่องของความพยายามความสม่ำเสมอนะครับแล้วถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีคู่อยู่แล้วก็อะไรที่เขาไม่ชอบอ่ะก็อย่าทำแค่นี้เองราศีพิจิกคือคนที่มองโลกในแง่ร้ายมาก หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีง้อแฟนหรือว่าแฟนงอนว่าจะทำยังไงจะเอาใจแบบไหนหรือว่าคนที่กำลังจะเริ่มต้น จีบใครสักคนให้เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆจังๆอยากให้เอาคลิปนี้นะครับไปใช้พิจารณาไปใช้เขาเรียกว่าไปใช้เป็นความรู้ดูนะครับแล้วก็ลองอ่านเขาผมว่าลบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งถ้าเราอ่านเกมออกนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะของความกรุณาช่วยกันนิดนึงนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยจะได้มีกำลังใจนะครับให้ทีมงานแล้วก็ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกขอบคุณมากครับ